สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมก็สิพามาใส่เบ็ดอยู่ครับผม ใส่เบ็ดเป็นเหยื่อเขียดครับ มืดแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องเหยื่อเขียดครับ ก็ค่ำแล้วล่ะครับผม ค่ำแล้ว ใส่ไปหลังนึงแล้วครับ ไปจ้างไหมครับ เดี๋ยวมื้อแลงผมสิพามายามพี่น้อง มืดครับผม เอาเปิดไฟครับ นี่ครับ ใส่ไปหลังนึงแล้วครับผม ค่ำผม ค่ำแล้วพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับผม เลิกงานมาค่ำครับ ใส่อยู่ข้างทางนะครับ นี่ นี่ก็เป็นสะพานครับผม เป็นลำห้วย ใส่เป็นน้ำลำห้วยนะครับ ยามแลงครับ บรรยากาศยามแลงครับ ท้องฟ้ายามแลงครับผม บ่ได้นั่นไฟครับ นะครับ บรรยากาศยามแลงครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับผม เดี๋ยวผมพาใส่ครับ นะครับ ใส่ไปนี่นะครับ นะครับพี่น้อง ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำกันครับผม ว่ามีปลาหยังกินเฮาเนี่ยครับ อากาศยามแลงครับ โอ้ครับ ดาวขึ้นแล้วครับผม ดาวขึ้นแล้ว นี่ดาวบนท้องฟ้าแล้วครับ นะครับพี่น้อง ดาว อากาศยามแลงครับผม ขออนุญาตใส่ก่อนครับ ท้องฟ้ายามแลงครับผม เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ค่ำๆครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมื้อแลงยังมาลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีหยังกินเฮาเนี่ยครับ เหยื่อเขียดครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง ใส่เพิ่งเสร็จครับ ย่างลงมาได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะครับ ปลากินครับ มันว่าโดนแน่ๆเลยครับ โอ้ แม่นอีหลีครับพี่น้องดิ โอ้ ทรงคืออยู่ครับ แลงเฮาต้องมาลุ้นนำกันครับ นั่นครับพี่น้อง นั่น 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 มาแล้วครับ แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ เพิ่งใส่ครับผม เพิ่งใส่ไป นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ เหยื่อเขียดครับ มื้อแลงมาลุ้นนำกันอีกครับ ขออนุญาตปลดปลานะครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อไปลุ้นอีกครับ เหยื่อเขียดครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อไปลุ้นครับ เหยื่อเขียดครับ นั่นแหละครับ ใส่ลักษณะนั่นแหละครับผม ให้ดังเพิ่นเหินน้ำจักหน่อยครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นนำกันครับ แต้มแรกครับ ใส่เสร็จแล้วก็ย่างขึ้นมาครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ สวัสดีท่านผู้ชม ยามค่ำคืนครับผม ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ครับ พามายามครับ โอ้ยครับทางนั้นเพิ่นก็ใส่กันแล้วครับผม เสียงรถเพิ่นไปแล้วครับ โอ้ยหลังแหลกเฮา เหงื่อยังครับผม งานมาเนาะขึ้นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันครับ มาน้ำนี่ครับนี่ เป็นหมูครับผม นี่ครับ สองตัวครับพี่น้อง เบิ่งลุ้นนำกันครับ เลี้ยงได้ตัวหนึ่งครับผม โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วผมครับ เห็นแล้ว ฐานนี่ ครับ เตรียมเลี้ยงในขึ้นย่ำมันขึ้นครับ ตอนเขาใส่ไปแล้วก็ถือตัวหนึ่งพี่น้อง ครับ ปลาคอครับผม ช่อนเขาแหละครับเตรียมเลี้ยงในคืนนี้ครับ พี่น้อง ใส่งามๆกำลังปนเสียบครับผมขออนุญาตปลดปลาครับนี่ครับใส่เหยื่อเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปรุ่นมื้ออื่นเศร้าอีกเทื่อนึงครับผม รุ่นน้ำกันครับ หาอยู่หากินมันบ้านเนาะครับ ใส่เบ็ดครับหลังเลิกงานมา ค่ำครับผม โอ้ ครับ ครับถ้าหวยอยากสั้นนะครับพี่น้อง น้ำกันครับโอ้หลัง ยังเหงื่อยังอยู่ครับ ครับเขียด ยังอยู่ครับ รุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติบ้านห้องครับหาอยู่หากิน น้ำกันครับ ทางนี้ก็เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ครับ พี่น้องพระจันทร์เริ่มขึ้นแล้วครับอันนั้นไฟบ้านครับผม ใส่แถวตีนบ้านครับใกล้บ้านครับผม โอ้พระจันทร์เริ่มขึ้นแล้วครับ ดูน้ำกันครับ น้ำดีแท้ๆครับนี่ก็ได้ เป็นหมูครับ ย่ำคำขึ้นครับว่าเงาแล้วครับ เนาะใส่เบ็ดครับ ดูพี่น้องนี่วะ เบ็ดห้อง ครับพี่น้องล่างหนึ่งข้างล่างครับ ต้องไปเบิ่งคน หมูมันครับผม เขียนยังดินลงๆอยู่ครับ นี่รุ่นน้ำกันครับ พูดครับฟังมันก็ยามเหมือนกันครับ คนละฟังครับพี่น้อง น้ำกันนี้ครับ ครับหลังหนึ่งหลังที่ถือแรงนะครับผม ใส่ไปแล้วกลับขึ้นมาถือครับหลังนี้แหละครับผม รุ่นน้ำกันนี้ครับ โอ้กลับขึ้นมาแถวนี้ก็ถือคือกัน ถือคือเก่าครับพี่น้องโอ้มันหลังนี่ มาสองเที่ยวก็ถือสองเที่ยวพี่น้อง นี่ครับป่าไม้ครับ ลงจากหน้ามากครับมันก็โตไปใหญ่นะครับ นี่ก็ซ้ำนี่แหละครับกำลังปนแสบครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไรมันกลางหลายครับ <laughs> เอาขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้องใส่เหยื่อวัยรุ่นมื้อเช้านำกันครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังครับ ต่อไปครับ สองแต้มแล้วครับ สองแต้มครับผม ลุ้นนำกันอีกหลังต่อไปครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ หลังหนึ่ง นี่ครับ โอ้ เขียด สงสัยมีตัวบ่ครับพี่น้อง โอ้ มีอยู่ครับ นั่นครับ แต้มที่สามมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่สามครับ ขออนุญาตปลดปลาครับ สามแต้มครับ ได้ตัดสายเบ็ดครับผม กินเลิกครับ นี่ครับ เหยื่อเขียดเฮา เดี๋ยวลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ สามแต้มผ่านแล้วครับพี่น้อง สามแต้มแล้วครับ ขึ้นนี่ครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ อยู่หากินแบบบ้านๆเฮาครับผม บรรยากาศครับ หาอยู่หากินครับ หลังจากเลิกงานมาพี่น้อง โอ้ หลังนี่ยังอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับ ไปตามลำห้วยไปนี่แหละครับผม ปลาช่วงนี้จะอยู่ในห้วยครับผม ในไฮ่นาก็คือสิลงเกือบเบิดแล้วครับ พี่น้อง อยู่นำกันครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อหายครับผม เดี๋ยวยังกลับขึ้นมาใส่ครับ เบิ่งหลังใหม่ก่อนครับ เหยื่อหายครับ ครับ ลุ้นนำกันอีกครับ โอ้ หลังนี้ก็ตีเหยื่อหายเลยครับนี่ เหยื่อหายเลยครับ หลังนี้ก็ได้ โอ้ นี่ครับผม ลุ้นนำกันอีกครับ เหยื่อหายไปสองหลังครับ ตีเหยื่อหาย บ่มีตัวครับ โอ้ นี่ครับ ในลุ้นนะครับ แต้มที่สี่ครับ นั่นนะครับ แต้มที่สี่ นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ พอดีป่นครับ ตั้งป่นแซ่บครับซ้ำนี่ ปลารุ่นนี้พี่น้อง แต้มที่สี่ครับ ครับ ตัวใหญ่ บ่ปานใดครับ ทั้งตัวใหญ่ ขออนุญาตปลดครับ สี่แต้มผ่านแล้วครับผม สี่แต้มแล้วครับ ลุ้นนำกันครับ แต้มเพิ่มอีกบ่ครับ นี่ครับ ลุ้นนำกันครับ สี่แต้มครับ หลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้ก็โดนครับ โดน โดน โดนแล้วครับนั่น ไข่กำลังงามครับ นี่ครับ ไข่นี่แหละพี่น้อง กำลังแซ่บครับผม ขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้อง ห้าแต้มแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ห้าแต้มครับ ครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับผม ห้าแต้มแล้วพี่น้อง ครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ โอ้ นั่งกินเหยื่อเฮาพี่น้องเอ้ย กินเหยื่อแต่ว่าบ่มีตัวครับผม ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ หาแต้มครับพี่น้อง ครับ ครับหลังหนึ่งพี่น้อง เลี้ยงปลาก็มีอยู่ครับ เหยื่อยังอยู่ครับหลังนี้ ให้ลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม เบ็ดผมก็บ่ได้ใส่หลายหรอกครับพี่น้อง 20 กว่าหลังนี่แหละครับ ใส่เพื่อหาอยู่หากินครับผม หลังจากเลิกงานมา ใส่พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ นี่ครับ ลุ้นนำกันอีกครับ โอ้ หลังนี่ดึงเข้ามาพี่น้อง นี่ครับ ดึงเบ็ดเขาโกงเข้ามาพี่เลยครับ ตัวยังมีตัวบ่เนาะครับพี่น้องเลย ลุ้นนำกันครับ โอ้ย ซีรีครับ ใส่สิหลุดนะครับ ลักษณะนี้หลุดอีหลีครับพี่น้อง โอ้ เสียดายครับ หลุดครับ โอ้ สิได้แต้มเติมกันครับพี่น้อง หลุดครับ กันหลังต่อไปครับ ครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ เหลืออยู่สองหลังสุดท้ายครับผม เฮ็ด 20 กว่าหลังครับ บ่ได้ใส่เพื่อจะไปนำไปขายไปหยังเนาะครับ เพื่อหาอยู่หากินซื่อๆครับพี่น้อง นี่ครับ หลังหนึ่งผมใส่ไว้ นะครับ โอ้ ดึงลงไปพุ่นเลยพี่น้อง โอ้ บ่มีตัวอีกแล้วครับ หลุดครับพี่น้อง หลุดครับ สรุปครับผม ให้หาแต้มนะครับพี่น้อง หาแต้มนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ หาอยู่หากินบ้านเฮา บ่ต้องหวังเอาหลายครับ พอได้อยู่ได้กินครับ กุ้มเช้ากุ้มแลงก็พอแล้วครับพี่น้อง หาแต้มครับผม คืนนี้ขอกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกันอีกรอบหนึ่งมื้ออื่นเช้าครับผม เบ็ด 20 กว่าหลังครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ บ้านเฮา ขออนุญาต เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม ค่ำคืนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ยามเช้าครับผม ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ยามเช้าครับผม บรรยากาศครับ ยามเช้าครับผม นี่นะพี่น้อง หาอยู่หากินบ้านเฮาครับ ใส่อยู่ใกล้หนทางครับผม ใกล้หนทาง ตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ได้เวลามายามเบ็ดครับ เมื่อคืนนี้ได้หกแต้มครับพี่น้อง หกแต้ม เดี๋ยวตอนเช้าเราไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้จักแต้ม บรรยากาศยามเช้าครับผม หมายก็สิประมาณนั้นแหละครับ นี่ห้วย ลำห้วยเนาะครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่ครับ ยามเช้าครับ จากเมื่อคืนนี้เราได้ไปหกแต้มครับผม โอ้ เหยื่อหายครับ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ ยามการยามเช้าครับ ครับ นี่ครับหลังนึงครับพี่น้อง โอ้มีแต้มครับมีแต้มครับ หลังนี้มีแต้มครับพี่น้องนั่น ตายครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ ครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ ดูน้ำกันหลังต่อไปครับในแต้มหนึ่งครับเสาร์นี้ครับ ในหนึ่งแต้มครับบรรยากาศยามเช้าครับผม หลังนี้มีลุ้นครับนี่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สองครับพี่น้องโอ้ใส่กำลังพอดีปนครับ นี่ครับแต้มที่สองครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มที่สองครับผมมาแล้วครับยามเช้าครับ น้ำดีแท้ๆครับนี่ก็ได้ ยามเบ็ดน้ำครับเป็นหมู่ครับ สองแต้มผ่านไปแล้วครับ ลุ้นกันครับ ขึ้นนี่หลังนี่ถือครับพี่น้อง ถือสองแต้มครับ แต่ใส่แล้วก็กลับขึ้นมาครับผม โอ้ถืออีกแล้วครับพี่น้องโอ้หลังนี่มันนี่ดีครับ สามแต้มแล้วครับ ขึ้นนี่ก็ ใส่ไปกลับขึ้นมาถือครับ นี่ใส่กลับขึ้นมาถืออีกแล้วครับพี่น้อง หลังนี่มันนี่ดีครับ โอ้หุ่นครับ แต้มที่สามเขาเสานี้มาแล้วพี่น้อง เมื่อแล้วบ่ได้วะ
บ่ได้ ว่าอันนี้ได้ตั้งหลาย
ครับแต้มที่สามฮะ โอ้มันครับพี่น้อง สามแต้มนะครับเสานี่ สามแต้มครับหลังนี้ หลังเดียวถือสามตัวเลยครับพี่น้อง ขึ้นนี่ก็ถือ สองครับ ยังมันเศร้าถืออีกตัวนึงครับ หลังนั้น มันครับมัน หลังนั้น ลุ้นนำกันหลังต่อไปพี่น้อง น้ำเบ็ดฮะ ป่ามีนี่ครับพี่น้องบ่อนดีอยู่ครับ ครับหลังครับ บ่ถือครับหลังนี่ขออนุญาตเก็บครับ ลุ้นนำกันนี่ครับ ลำห้วยน้อยๆแล้วครับพี่น้อง เงี้ยแล้วครับพี่น้องแม่นอีกแล้วครับ แต้มที่สี่เข้ามาแล้วครับเสาร์นี้ครับ โอ้เสียที่ตายครับ ปลานานี้ที่ตายไว้ครับพี่น้อง ปลานานี้ครับ ครับขออนุญาตปลดปลาครับครับย่ำเสาครับผม สี่แต้มครับผม พี่น้องสี่แต้มครับเมื่อคืนนี้ได้หกเป็น10พอดีครับผม นี่ไม้นี่ครับเบ็ดห้องกันน้อยๆครับผม นี่ครับเบ็ดบ่หลายเบ็ด20กว่าหลังนะครับ นี่ครับ การย่ำเสาครับผม เดี๋ยวขอ คลิปนี้ก็คือจบซ้ำนี่แหละครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปน้ำครับผม สำหรับเช้านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ